สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องกิ๊บเก๋ยูเรก้านะคะน้องๆเย้ค่ะทุกคนวันนี้กิ๊บเก๋ก็จะพาไปทัวร์บ้านใหม่ของเรานะคะ กับโฟร์อินนะคะ
ค่ะ
ทุกคนแล้วก็จะพากันไปซื้อกับข้าวมาทำกินนะคะ ก็จะมีคนโชว์ฝีมือให้เรานะคะ ทุกคนก็คือน้องโอ๊คเอ็กซ์นั่นเอง
อ่า เล่นอะไร
ทุกคน รู้ไหมฉากหลังคืออะไรผ้าห่มของฉันตัวเองทุกคนดู
เข้ามาอีกกางเกง
กางเกงอีมอนสเตย์รักอายแต่อันนี้มันมอบไปซื้อสับปะรดเขา
เล่นเป็น
โพสเดี๋ยวไปละดูดูโพสเป็นแม่บ้านแบบกวาดนะนี่ทุกคนเออแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนน้องๆพวกไม่มีใครรักกันเนาะมาแบบ
อ่ะคุณ เออมาลองกองแกงนะทุกคนนะ
เออมาเล่นด้วยนะแต่เราก็ไม่อยากให้มันมาเล่นด้วยหรอกเพราะว่ามันเปลืองข้าวเปลืองน้ำอะนะแบบโดยเฉพาะบอกอ้วนนะฝากถึงน้องเจไดด้วยนะคะทุกคนเจไดเมืองอุดร
ทุกคนค่ะ กดขยาย
ไปแล้วแล้วก็น้องหนุ่มนะอันนี้น้องหนุ่มไปไปทัวร์ข้างล่างกันแล้วแล้วก็จะพาไป
มันก็จะโค้งๆหน่อยนะทุกคน
ใช่มันมันเพิ่งนอนเสร็จยังไม่พับก็จะพาไปดูข้างล่างนะคะแต่ก่อนไปข้างล่างไปห้องเธอก่อนโพสห้องเก็บของไปห้องเก็บของก่อน
เฮ้ยห้องนอนอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยทุกคนห้องเก็บของของโฟร์อินนั่นเองจ้าน้องๆเนี่ยเห็นไหมก็จะแบบนิดนึงไว้แบบมีน้องมีเด็กมาหาแบบ
ช่วงเป็น
น้อง แบบพวกน้องๆที่มาหาเราก็จะมาอันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าของเราเล็กน้อยนะคะทุกคน
เล็กน้อย
เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้รองเท้าเราด้วยรองเท้าเรามีประมาณสองสามคู่เองโอเคตามมาค่ะทุกคนเราก็ลงมาแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้ครึ่งแล้วก็จะพาไปดูรองเท้าก่อนนะเราค่อยไปดูห้องครัวไปดูห้องครัวก่อนไหม
ได้ได้
เออห้องครัวก่อนไหมปะมาดูห้องครัว เอ้าอีอย่างนี้ค่ะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปนะคะทุกคนกิ๊บเก๋ก็มีอะไรดีๆมาแนะนำนะคะทุกคนก็คือเกมสล็อตมนุษย์หมาป่านะคะทุกคนของแอปห้าห้าฟีฟ่านะคะทุกคนแถมยังแตกง่ายด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทุกคนแล้วยังมีบริการ TrueMoney Wallet ด้วยนะคะทุกคนถ้าใครสนใจก็ add ไปเลยนะคะแอดห้าห้าฟีฟ่านะคะทุกคนอย่าลืมนะ แป๊บนะคะทุกคนเราก็กวาดถือโอกาสกวาดครัวด้วยเพราะว่าครัวมันก็ ไม่ สำหรับเกดถือว่าไม่รกนะใครบอกว่ารกก็เรื่องของมึงนะคะเราว่าเราไม่รกนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็เพิ่ง
หน้าโบราณเนอะเอา
น้ำจะไหลวันนี้ประมาณสี่ทุ่มนะคะคุณแม่คุณแม่บ้านที่แบบอยู่ข้างบ้านบอกนะคะเพราะว่าเราเพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อวานมื้อซืนนะคะเมื่อวานนี้แหละประมาณมื้อซืนนะคะ โอ๊ยหมดกระดาษเดทุกคน ค่อยไปแป๊บนึงนะคะทุกคนแป๊บนึง ไปต่อค่ะเก็บไว้นี่ก่อนนะค่อยไปเก็บอีก ไม่ยังไม่ตัวนี่ ที่วันนี้แล้วนะ
พาไป
ถ่ายก่อนดิ
แม่ป่าส่งแดดโอ้ส่งป่า
ก่อนที่เราจะไปดูอ่ารองเท้าของเรานะคะก็มาดู มุมขายของของเรานะคะทุกคนนี่คือออเดอร์ของ พกหน่อยนะตรงนั้นนะพอดีว่าโฟนพากันนั่งกินอันนั้นแหละกินน้ำเก๊กฮวย ปรับขึ้นดีปรับเป็นห้าเป็นสี่เป็นสามนั่นแหละนะคะนี่ค่ะทุกคนเป็นข้าวมะนาวแบบของกิ๊บเก๋นะคะนี่คือยอดขายนะคะเล็กน้อยนะคะทุกคน นี่นะคะคือสครับมะนาวนะคะ วี เอ ที นะคะทำตั้งแต่สมัยกิ๊บเก๋ว่าแอปก้านะคะทุกคนอันนี้คือสครับของเราอ้าวอันนี้ก็คือน้องคุณมาของเรานะคะอยู่กับเราตั้งแต่ สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วนะคะคือหลังอันนี้ก็จะเป็นเสื้อมัดย้อมของเรานะคะทุกคนตัวละหกสิบบาทนะคะใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะเสื้อมัดย้อมหกสิบบาทนะคะเนี่ยนะคะใช่ไหมโค้ชใส่แล้วก็จะสวยสวยสวยแล้วก็เท่
เท่นะคะทุกคนอุ้ย มันทั้งปิด
หอมเลยโอ้มากับแอร์มันเรียกหอมนะ
มันก็หอมหน่อยนะ
มาค่ะตามมาค่ะทุกคนแล้วก็จะพาไปทัวร์อีกอันนี้คือเป็นมุมหน้าบ้านนะคะ มุมหน้าบ้านนะคะรองเท้านะคะ รองเท้ากิ๊บเก๋ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนส่วนของโค้ชดิงก็หนึ่งคู่นะคะสองสามคู่นะคะงั้นทุกคนคะเราไปเจอกันที่แมคโครเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนเราก็ถึงแมคโครแล้วนะคะทุกคนมือกล้องเราก็ตกใจนิดนึง เราก็ไปต่อไปตามหาขายของกันเลยกันหน่อยนะคะทุกคน เออจะมาขายของอะไรเห็นไหมขายของบ่อยจนแบบ นี่ยังก็ต้องขายของเลยทอง ไฟสุกซันเดย์
ซุป
เอามีแต่คนแกล้งโอ้ย
เราถึงดังอีหลี
แต่ว่า
อย่านะ
เอาดังธรรมชาติดังธรรมชาติ
ค่ะทุกคนตอนนี้กิ๊บเก๋ก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนกิ๊บเก๋ก็จะมาทำทอดไก่แล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเอ็นไก่ทอดเอ็นไก่แล้วก็ไก่นะคะทุกคนเออแค่นี้แหละกินกับข้าวเหนียวก็จะทำให้น้องๆกินนะคะทุกคน อันนี้เอาไว้ใส่ชีสแต่ไม่มีเลยอ่ะก็จะมาทำกับข้าวให้น้องๆกินกันนะคะทุกคนก็เป็นไฟให้น้องๆกินด้วยนะคะทุกคนหมูยอ หมูยอใหญ่ยาวมาก เอา เอามอน หนักละใจเริ่มหนักโชว์กินนะคะไม่ต้องกินจริงๆนะนี่จะทอดให้กินเลยค่ะทุกคนเราไปล้างมือแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะมาหมักเนื้อกันเลยค่ะอ่ะเอาอันนี้ไปเก็บก่อนอันนี้เก็บตู้เย็นก่อนนะคะทุกคนเมนูไก่ไก่นะคะวันนี้นะตั้งแต่มาก็ไม่ค่อยไหลเอ็นไก่เอาไหมโค้ชเอ็นไก่กินไหมโค้ช ทุกคนมันคุยโทรศัพท์ไม่เป็นไร ใส่ผงนัว ใส่ซอส อันนี้ฝาเขียวนิดหน่อย แล้วก็จะเอามือเขย่านิดหน่อยนะคะทุกคน ก็แบบ อยู่บ้านกันนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครแบบเบื่อเบื่อเงาเงาเซ็งๆนะ ก็มาสั่งเสื้อกับพี่เก๋ได้นะคะ มาอุดหนุนเสื้อผ้าได้นะคะทุกคน น้องปายน้องปายเอาเอาน้ำมันใส่กระทะให้พี่หน่อย การที่เราจะทอดไก่นะคะทุกคนให้แบบกรอบๆเราก็ต้องใส่แป้งด้วยนะคะทุกคน เราก็เทไปเลย มันก็ไม่มีอะไรมากนะสูตรกิ๊บเก๋มันคือมันเป็นสูตรคือคิดเอาเองนะ มันเป็นสูตรลัดของกิ๊บเก๋นะคะทุกคน เราก็ใช้มือรัดไปเลยข้าวสั่งข้าวมายังล้างตรงนั้นนะ
ยัง
บอกให้มันสั่งข้าวซันเดย์ซี่ศูนย์เอา ฟอสอินฟอสอิน สั่งเขา ฉันศูนย์ฉันเลยสี่ศูนย์ให้ทุกคนได้ยินเสียงบอกโอ้ยโกโก้อยู่นี่ว้าเปลี่ยนยังไงแท้ มีคนมากวนเดย์
เฮ็ดอย่างกันซันเดย์เห็นไหมเต้นเร็วๆบ่มีเพลงก็เต้นเร็ว
เมื่อกี้ว่าจะไปถ่าย นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ อาหารเย็นของเรานะคะ
แซ่บแซ่บมาก
กินไป
กินแล้วแล้วกินตั้งหลายแล้ว
ชิมเหรอ
ชิม
ตามหรอก
นี่เมตูนี่เมตูโซฟา นาโนะอร่อยไหม
ไม่ได้ชิมเลย
อ่ะชิมดิชิมให้ดูหน่อย
ลองเหรอ
คำโป่งๆเร็วๆ
เร็วๆเออ
อืม
อืม
ป้าเสียงโคตรกรอบอ่ะทุกคน
อร่อย
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยมาลองกินเก๋ชิมก่อนโอเค อ่ะงานกัน
ของหัวดังคึกเลยว่า
ทุกคน
เจ็บ คนมากินกัน
สู้ๆนะถ้าเจ็บก็สู้ๆนี่นะคะทุกคนเราก็จะมาชิมกัน อะไรเทาซิมยู
ดูดี
อืมค่ะอร่อยอ่ะกินกับข้าวเหนียวนะ
ตลกเรื่องเรา
อร่อยอ่ะ
ให้บัวกินนะ ให้ชิมอย่าง ให้ชิมอย่างสนิท
เออกินบอลมันแบบ
ยัง ยังแล้วก็โซยนะทุกคนโซยนะ โซย
อืม อร่อยอ่ะ ต้องกินนะเป๊ปซี่เด้อ แล้วแซ่บเป๊ปซี่ต้องทานแล้วปะทุกคลิปเลย ลงไปกิน
อืม
ไม่หรอกไม่ได้ทำนะไม่หรอก
กรอบมากอ่ะ
น่าเฮียมากทุกคน ลงทุนขนาดนั้น ตัดช็อตเมื่อกี้ออกนะทุกคน
มาค่ะทุกคนกินค่ะ คือพวกเราอยู่กันง่ายๆนะคะทุกคนสบายๆนะงั้นขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน